เอาละครับก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทั้งหลาย ตอนนี้พวกเราก็อยู่กับในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันอีกแล้วนะโอเค วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเดี๋ยวเราจะมาเล่นด่านโดคังเพื่อเก็บเหรียญอันสุดท้ายกันก่อนนะครับ ไปฟาร์มในนอกจอมาแล้ว แล้วก็จะมาหาเทคนิคในการผ่านให้ง่ายขึ้นกว่าเดิมอีกโอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราจะต้อง ใช้ตัวละครที่ เกี่ยวข้องกับเคลฟ้ามาครับผม ตัวละครนี้จะสามารถสร้างความเสียหายระดับสุดยอดให้แก่เคลฟ้าได้ มันก็คือซนโกคูที่อยู่ในตามเนื้อเรื่องเหมือนสู้กันใน ศึกประชันพลังใน Dragon Ball Super นะฮะโอเค ซึ่งจะมี LR โกคู Ultra Instinct สุดยอดสัญชาตญาณกับ Super Saiyan God Super Saiyan โกคูไคโอเคนแล้วก็โกคู Ultra Instinct สีม่วง แล้วก็ โกคู Super Saiyan God แบบสีฟ้าธรรมดาธรรมดา โอเคครับ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่น่าอะไรมาก ทีนี้ผมจะมา จัดตั้งให้เลยว่าผมจะใช้ทีมไหนในการจัดการ แล้วก็เล่นให้ดูว่าเอาทีมนี่แหละ น่าจะเหมาะสมที่สุด และนี่คือทีมที่ผมจะใช้มันนะครับผมใช้ทีมนี้ ทีมโกคูผู้นำไอ้นี่เลย เป็นผู้นำอัตนิยมหรือ <laughs> ผู้นำร่างนำใจ ร่างนำใจกายนำจิต นี่อ่านชื่อยากมาก โอเค แล้วก็เอาโกคูเปลี่ยนร่างมา อันนี้มันมี skill ของ category อะ category ของ Realm of God อยู่แล้ว เอามาใส่มา โอเค แล้วก็โกคูซูเปอร์ไซย่า God ซูเปอร์ไซย่าไคโอเคนอันนี้จำเป็นนะ เพราะว่าสร้าง damage ความเสียหายได้มหาศาลตามเขาเรียกว่าไงเงื่อนไขพิเศษ โอเค แล้วก็ไอ้นี่เหมือนกัน ตัวนี้ซูเปอร์ไซย่า God โกคูนี้ เป็นตัวที่ได้จากตัวกาชาเกลือๆเนี่ยไอ้หน้าตาอย่างเงี้ย โอ้โห ซึ่งพลังอาจจะไม่ได้มากแต่ก็โอเค แล้วก็ซูเปอร์ไซย่า God ตัวฟรีอันนี้ควรจะได้ สมควรมีเลยมีประโยชน์มาก มีประโยชน์อยู่ ส่วนอันนี้ ขำๆ ใส่มาขำๆ <laughs> โอเคมา let's go โอเค เอาละ มาแล้ว โอเค เราจัดนี้ก่อนเลย โอเค แล้วก็ โกคูยังไม่ต้องอะไรมาก ทีนี้ก็ให้ไอ้เจ้าแบล็กเนี่ยมันได้ทำให้ตายไปก่อนโอเคไม่ได้ไม่ตายเต็ม ไม่เป็นไร เอาไปเลย Unpolished Instinct มาเลยโกคูไคโอเคน นี่เอาไป พลังคลื่นเต่าไคโอเคน10 เท่าตายไป1ศพ มาเอายังไม่ตายเหรอเนี่ยนึกว่าตายแล้วอึดจริงๆ ไม่เป็นไร เราเข้าใจได้ ยังแถมมีแถม โอเค เอานี่แล้วกันเอาสีฟ้ามาดีกว่าให้สีฟ้าได้โชว์พลังหน่อย โอเคมา ตีมาไม่เท่าไหร่ Limit Breaker คาเมคาเมฮ่า ก็ใช้ได้ มาโอเคเคลเดี๋ยวเวลารวมร่างกันแล้ว โอเคค่ะ ฟิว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  มาเลย เคลกับคาดิคูล่า เคลฟรา มาซุปเปอร์ไซย่าขั้น2นี่ไงครับ Secret Sensation to fight the best fighter to fight to the best โอเคโอเค เอาแบบไหนดีอันนี้ โอเคนำไปก่อนเลยแล้วกัน โอเคแล้วก็แบบนี้ไปแล้วก็ ไปเลยโอเคสวย นี่ครับดู damage ที่เพิ่มเติม ดูซิจะหนักเท่าไหร่ อูดตีทีร้านสี่ ไม่เข้า อันนี้บ้าง โกคู Ultra Instinct Unpolished Instinct ย่า530,000แล้วมาดูอันนี้บ้างโกคูซูเปอร์คาเมคาเมห้า ยัง damage ต่ำอ่ะดูดินี่ขนาดยังไม่ได้ชนะทางยัง damage ได้ขนาดนี้ โอเคแต่ก็ชนะได้อยู่ครับโอเคมาต่อเลย ขอแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่1แล้ว แล้วก็จัดไปฮะ ยังไงดี อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเคได้แล้วก็ แบบนี้ไป ง่ายๆ easy easy ไปซะ Black Power Ball ulti แล้วมาเป็นไงเอ้ยเอ้ยเอ้ยเป็นไงดูท่า ulti Gigantic Cannonball Gigantic โอเค เอาบ้าง Limit Breaker เขาไม่ก็ไม่ห้า เป็นไง นี่ขนาดแพ้ทางมันยังได้ขนาดนี้ อันนี้แถม ดูดิตีไม่เข้าเท่าไหร่ มา โอเคจังหวะนี้ เดี๋ยวผมจัดการเลย Ultra Instinct ออกไป อันนี้ก็ออกไป ไม่ต้องอะไรมาก เอาไป โอเค ไม่โดนหลบหลบ ฮึบหลบ ดูดิชนะทางมันจะได้ขนาดไหนเพิ่ม damage สูงสุด ปุ๊บโอ้โห2 ล้าน2 ล้านจะตายมุ้ยจะตายจะตาย จบเกมเลยแล้วมั้งเนี่ย โอเค ตูมตายโอเคมา ด่านสุดท้าย ฉันจะไม่แพ้ใครทั้งนั้น ฉันจะคนคุมเกมเนี่ยแหละ ไม่แน่ใจเขาแปลอย่างนี้ไหมแต่เราจัดการเขาเอง ซุปเปอร์ไซย่าขั้น3โอเคมา จัดไป โอเคแบบนี้แล้วกัน ซุปเปอร์คาเมคาเมฮ่า ไม่เป็นไรไม่เท่าไร Limit Breaker คาเมคาเมฮ่า มาฉันคือโกคูฟินสกอตสแลชเชอร์เฮ้ย โอ้โหจะตายวุ้ยจะตาย damage แม่งเสือกแรงอีก แล้วก็จบด้วยละมั้งเนี่ยมาจบเลยดีกว่ามา เอาละ ปิดเกม ก็คาเมคาเมฮ่าไปเอ้ย จบเกมแล้วมั้งนี่มา Flint's Battle Unpolished Instinct จบเกม Easy มาก Easy โอเคมาดูซิความสวยงามของเธอจะเป็นยังไง ก็ได้เลย เยี่ยม เปลี่ยนร่าง Dokkan Awaken มาเรียบร้อยครับเราสามารถทำทีมจักรวาลที่ 6 ได้อย่างสมบูรณ์แบบ โอเคเดี๋ยวเรา train นางแป๊บหนึ่งนะ โอเคก่อนจะปิดคลิปนี้เนี่ยเรามาทำการเปิดกาชา Rapid Grow แล้วก็ใช่ครับเพื่อจะมาหาตัวละครหน่อยไหนๆผมก็มีตั้ง37 Dragon Stone แล้วผมไม่จำเป็นต้องไปนั่งเปิดไอ้นี่แล้วเพราะผมได้เคียวฟ้าแล้วไงไม่ต้องอะไรมากมาเอาอันนี้ดีกว่าผม อยากหวังได้ ถ้าไม่อยากได้3คนเนี้ยไอเนี่ยอยากได้โบลี่อะผมอยากได้โบลี่อะแบบโบลี่น่าสนใจมากอะแต่ผมไม่มีโอกาสได้สักที ผมก็เลยว่ามาลองเปิดดูเผื่อจะได้โบลี่ขึ้นมา เอาละมา let's go เบจิต้ามาแล้ว คาเมคาเมเฮ้ย มา ตัว banner แน่นอน คือเบจิโต้ก็ไม่ได้ช่วยการันตีอะไรมากแค่ให้เรารู้ว่าได้ตัว banner เฉย หนึ่ง เฮ้ยหมายเลข18เนี่ยนะ2แล้วใช่ไหม3 4 5 6 7เฮ้ย What the fuck What อะไรอะ ได้ยังไงเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยนี่มัน ไอ้นี่มัน เอ้ยไม่จริงนะ ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ผมคาดไม่ถึงเลยเนี่ย คือผมจะมาเอาโบลี่ดันได้โกคูแบ็กอะ เฮ้ย โอเคได้เคล โอเคได้ แต่แบบ เฮ้ยเดี๋ยวผม อึ้งอะ เฮ้ย อะไรอะ โอ้ย ได้แล้วเนี่ยโห Future Saga อีกตัวที่มีคุณภาพสูง โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ คอมเมนต์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทั้งหลายบ๊ายบาย ชิว